จนน้ำยาใหญ่ยามหยด
แม่นั่นไง ทุกทีทุกที เห็นคนสวยไม่ได้หรอกร้องผิดร้องถูก
แสดงว่าตกปลาหมา
ไอ้ตา
ตกปลาหมา
ร้องสิ่งที่ถูกให้หัวหน้าฟังสิเขาร้องแบบไหน
นี่ถ้าหัวหน้าตกปลาหมาแบบนี้นะ
ประมา
เออต้องร้องแบบผมจำไว้
เดี๋ยวพี่จะสอนตีกรรเชียงนะ
ผมเจอ
ชอบ
โอ้มาเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
แม่ครัวครับ แม่ครัวฮะ
ไอ้กูเลยเป็นแชมป์ตีกรรเชียง
แม่ครัวกรุณามาเก็บถ้วยแกงด้วยครับท่าน
ถ้วยแกงบ้าเลยปลาสลิดบ่อยต้นหลงมานี่สิ โอ้โหนึกว่าปลาสลิดบางบ่อ
ร้องใหม่ร้องใหม่
เป็นตะโน เอาว่าตกกระจาย เลยน้ำรายไหล รีแม่ อะไรอ่ะ
สันดาน
ไอ้เนี่ยร้องผิดเหมือนกันนั่นแหละ
เหรอ
ให้หัวหน้าร้อง
โอ้โห ผมยืนตระหนก ตกใจ จนน้ำไหลไหลตามหยด
ลมอย่างนี้สนุก
เป็นความรัก หลากรส
เห็นหน้า
มาสร้างบท บูมบาม อารมณ์เปรี้ยว เสียวแทบ หัวใจที่แทบหลุดปลิว
เสียวเว้ย โอ้โหอีกคนยังไม่เห็นเลย ไม่มีมาสักมั้ง
มันแทบจะหยุด สุดเสียว วิบวิบ วิววิว วาบวาม เป็นนางลอยคอ ในคลอง
มองเห็น กระดองเต่าดำ
โอ้โหยังไงมันก็ดำอยู่แล้วตัวนั้นน่ะ
กลับบ้านกันหรือยังอ่ะ
อีนุ่น
เพิ่งมาเองบัวขาวอีกแป๊บนึง
ฮะ ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ
เกิดอะไรอ่ะเพิ่งมาเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันสงสัยน้ำดีจังเลย
พูดแต่ได้แค่แป๊บเดียวจะรีบกลับไปไหน
อีนี่ลูกเต่าส่วนอีนี่แม่ตะภาพ
ต้องนั่ง ใจสั่น หวั่นผวา กลัวใครจะมา แอบมอง หากใครมาแอบ ดู น้องเหมือนชายเขาจ้องแต่ยาม ชายใดที่มา มาขอบอกต้องเอาไม้ตอกตาตำตาตำได้จับได้แล้วน่าดูหาทุ่งไปแอบดูนะขอที่ตากุ้งยิงด้วยท่อโอ้ยมันน้อยไปให้มันตาบอดตลอดชาติไปเลย
เอา
ใจแคบ
ไม่ได้ไม่ได้มองอะไรอีกเราอ่ะ
ใจจืด
องหาม งาม ทรง
ไม่ใช่น้อยเลย
จงงามเหมือนองค์อัปสร จงงามเหมือนนาง ที่นอน
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
งามเมื่อตอน อาบน้ำ ช่างไม่มีผ้า ปกปิด แม่คุณ ไม่คิดอายปลา มาแหวกว่าย สหายทาลา แม่ดูอาลา อาราม
งูจิ้มตาบอดนะ
จะดูหน้าอก ของแม่ก็อู โถมันช่างตรง แต่งตึง
จะกลับหรือยังเนี่ยเรา
เยอะ
อีกแป๊บ
ดอกบัว กลางบึง ใจพี่ประหนึ่ง บูมบาม จงงามทั้งคาง ทั้งคิ้ว งามทั้งผิว สะโพก งามใบหน้า ในตาสอง จงงามเย้ยโลกทั้งสาม อย่าเสียงดัง นะพวกเรา
ถ้าอยากกินเต่าเฮ้ย กระโดดน้ำ
โอ้ยโอ้โห โอ้ ไอ้จ๋า กูถามจริงๆเหรอ มึงเอาเกงในมารีมานุ่งเหรอ โอ้ไอ้หน้ามึนใส่ลายไว้ฉันนะมึง
มึงนี่ไฟสุนัขพันเกตเป็นดูที่มี มีจุกด้วย
อายเขาโอ้โห นี่อายเขา
นี่
เฮ้ยอาย
เสียงดัง
อายเขาไม่